ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phasmophobia ครับผม ประมาณกี่รอบแล้ว ประมาณไม่ตกสิบรอบแล้ว ด่านเนี้ย
เดี๋ยวไปคนของเขา
สิบเทค ไม่ผ่านสักที ด่านก็ไม่ได้ยากอะไร
เหมือนเดิมคน คนของมาไว้กัน อุ๊ย
ถามว่าเล่นเล่นมากี่รอบแล้ว ตอบที่พี่กี่รอบแล้ว
ก็สัก ด่านนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสิบรอบได้ละ
ด่านอื่นกี่รอบ สองสามรอบ ก็ผ่านแล้ว มันยากอะไรวะเรื่องเรากาก สามร้อยเทค เห็นจะได้
อี เอฟ
นี่นี่นี่เอากล้องไปด้วยนะกล้องตัวสุดท้ายเราก็น่าจะเล่นได้แหละ
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปด้วย
อันนี้ทิ้งแล้วกัน
ไอ้นี่ยังไม่ได้เอามาเลยไอ้กล้องไอ้ไฟฉายยู
อันนี้ผมทิ้ง ผมผมเก็บไฟฉาย
วี
ผมเอาอันนี้ไปแล้วกัน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ทิ้ง เอานี่ ปึ๊บ โอ้ย ปิด เจอห้องไหนประตูเปิดเองก็ส่องส่องไว้นะ
อืม
แรกๆ freezing ยังไม่ออกแน่นอน
ใช่ต้องรอสักแป๊บนึง
ผมผมค้นข้างบนนะ พี่อยู่ข้างล่างค้น ผมเปิด ผมเปิดประตูตู้เอาไว้ให้หลบ โคตรน่ากลัว ถ้าอยู่บ้านคนเดียวกลางคืนยังไม่อยู่หรอกบอกให้
โอ้ยไม่อยู่หรอกบ้านแบบนี้
อี What the heck ต้องถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวไปใส่ portfolio <laughs> จะเข้ามหาลัยใส่ portfolio ว่าเจอกระดูกในเกม เฮ้ย
เฮ้ย
ว่า
เฮ้ยมาห้องเนี้ย ไอ้ห้องห้องที่เราเจอประจำอ่ะ ใช่ใช่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหนวะ อ๋อ ห้องล่างเหรอ
เออห้องมุมอ่ะ
โอเค โอเค ห้องที่ผมแอบอะนะ
ห้องใหญ่ห้องโถงใหญ่อ่ะ
อ๋อ โอเค
ใช่ใช่ใช่ตามกว่าสิบละมันอยู่แถวนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่แถวเนี้ยอยู่ห้องนั้นห้องใหญ่น่ะ
แล้วทำไม
ชัวร์
แก้วพี่หยิบปะเนี่ย
ไม่ได้เอามา
โอเค
ถ่ายรูปดิ ได้ปะ
ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
อะไรวะปาทิ้งแม่ง
แสดงว่าแก้วแก้วหล่น แก้วหล่นตั้งแต่อยู่บ้านตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ละ เฮ้ยตามกว่าสิบละแปลว่าตรงนี้มีโอกาสเจอผี โอเคเอากล้องมา
ไม่ต้อง ไม่ใช่ว่ามีโอกาสหรอก โอกาสเจอผีแทบร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้เจอแน่แค่ตอนไหนแค่นั้นเอง ตั้งไว้ตรงไหนดี
ห้องนี้เราก็เปิดให้สว่างสว่างไปเลยนะ เดี๋ยวทิ้งกล้องไปช่วยหยิบของแบบ
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ต่ำกว่าห้าละต่ำกว่าห้าละ ได้ละได้ละเอาเอา ghost ghost writing มา เฮ้ยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
<laughs> แสงอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์เออ โอ้ยมือตัวเอง ตกใจหมด
กล้องมันเยอะจังวะ
โอ้โหฝนฝนประเทศนี้เกมนี้ก็ขยันตกนะ ถูกปะวางไว้สองฝั่ง
ใช่ให้มันตัดกัน
นี่อันนี้เลย นี่สิ่งที่อยากทำที่สุด อืมเขียนมันเยอะ
ในห้องนี้ดีไปเปลืองไฟ
ๆคัดลายมือกอไก่ถึงฮอนฮุกนะคะนักเรียน เดี๋ยวค่อยถาม
แข่งเดินหรือเปล่าวะ
เสียงผมเอง
อืมระแวง
<coughs> ฮะ อืมไอยพี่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  กล้องตัวที่พี่ยืนอยู่อ่ะหันซ้ายหน่อยหันซ้ายหน่อย
เมื่อกี้กูเห็นดอท
กล้องตัวที่พี่ยืนอยู่หันซ้ายหน่อย
เนี่ยนะ
เออหันซ้ายหน่อย เออ
อ่ะ
ไหนวะ
ไอ้พวกเมื่อกี้กูเห็นดอทนะ
ดอทดอทเป็นยังไงเอ่ย
มันเป็นดอทไปหน้ากล้องแต่ว่ามันต้องมีอะไรยืนขวาง กูเห็นให้กับตาเลยเหี้ย
ก็พี่ไงยืนขวาง
ไม่ใช่กูกูไม่ได้ขวางตรงนั้น กูเห็นกับตา
เฮ้ยเราเล่นเวลาตีหนึ่งในชีวิตจริงนะ
กูเห็นจริงๆไอ้เนี่ยแหละมันดอทตรงเนี้ยมันมีจุดขึ้นตรงเนี้ยทั้งที่กูยืนอยู่มุมนี้
ใช่เหรอ
อ่ะมึงมึงก็ยืนมึงยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้นะ
อ่ะพี่ยืนดิ
อ่ะมึงเห็นดอทมันตรงป่ะ
อ่า
เนี่ยกูเห็นแบบนี้เลยแต่มันไม่มีใครยืนตรงนี้
เอ้ยข้างหลังพี่ข้างหลังพี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดินมาแล้วเอ้า
เช็ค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 ดอทดอท
<sighs> น่ากลัวว่ะ
โอเค DOTS แล้วต่อไป
ไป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 
ดู freezing ดิ freezing วะ ไม่ฟีดไม่ฟีดยังไม่ฟีด
โอ้ย
ต่อไปเช็คอะไรอ่ะ
อ่า everyone เว้ยพี่ I spirit box พี่ถามมั่งดิ
เชิญเลย ผมไม่ถามไม่ค่อยคุยกับผี
คุยเหอะผัดกันคุยมั่ง
ไม่คุยไม่คุย ไม่ถูกคอ เราเช็ค อี เอ็ม เอฟ ให้ มันต้องปิดไฟไว้ถ้าจะเช็ค Spirit Box อ่ะ อ่ะปิดไฟละ
<coughs> วอหนึ่งเรียกวอสอง Are you hear me? Are you hear me? โอ้ถ่ายรูปไม่ทัน Are you hear me?
เฮ้ย
Are you hear me? Are you hear me?
เมื่อกี้กูเห็นดอทวิ่งเข้าหามึงอะ
เห็นละ What are you doing?
เดี๋ยวกูไปเช็คค่า sanity ให้กันนึงเหลือเท่าไหร่วะ
Do you want us to leave?
โอเค sanity เหลือเยอะอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปดสิบ
เดี๋ยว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  มันเปิดประตูอะแต่ว่ามันไม่มีไฟอะ What do you want? What do you want? Hello? Hello, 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 hello.
อี เอ็ม เอฟ ยังไม่ขึ้น
What are you doing? Open the door. ไม่ตอบว่ะ
ไม่ได้เสียงอะไร มีดเหรอ เฮ้ยมันทำมีดร่วง เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้า ห้องห้อง
ห้าเหรอ
ห้องห้องห้อง
ออก ออกไปข้างนอกก่อนดีกว่า
เราต้องเชื่อ evidence เว้ย อืมไปไปเช็ค
โอ้ย เนี่ยมันเดินถือเคียวมาเนี่ย
เราจะเช็คอะไรต่อ
ไม่รู้ อ่ะ
Ghost Writing มีปะยังไม่มี
มันไม่เขียน
Temperature Temperature ไม่ไม่ลง อืม
ขาดอะไรอ่ะ ต้องได้สักอย่างอ่ะ ลายมือเหรอ
Ultraviolet ไม่กับ Ghost Orb เรายังไม่ทำ Ghost Orb นี่
ลองทำดิ ปิดไฟให้หมด ปิดเลเซอร์ให้หมด ปิดเลเซอร์ด้วย เลเซอร์มันบาดตา อ้าวโมเดลเปลี่ยน โมเดลผีเปลี่ยน สวัสดี
แล้วมึงหยิบกล้องมายังอ่ะ เฮ้ยมาปัดกล้องลง
ปิด ไหน
โอ้ไม่เห็นได้ไงวะ
เห็นแล้ว ตาเกือบจะบอด ผมว่าไม่ได้แน่เลยในโฟโต้อะ ได้เฉย
เอามาเอามา
ปิดไฟหน่อย
เอามาเดี๋ยว
ปิดไฟหน่อย ปิดไฟในของพี่ด้วย
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นปะ
เห็นหิ่งห้อยกดออฟ
เออเห็นเห็นกดออฟกดออฟ
ไหนลองสิ
กดออฟเหลือสองตัวเอ้ยตัวเดียวนี่หว่า
ไลจู ไลจูเหรอ
เอาวะ จะลองลองเชียงมาละ
เอาดิ ถ้าเราทำตามถูกไม่หมดนี่ไม่รู้จะพูดว่าไงละ
อ่า เอาไป ไปอยู่แล้วเว้ย ไปจู
ไปเลยจ้า โอ้โห เล่นมาถ้าสิบตาไม่ผ่านไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ
คือถ้ารอบนี้ผิดแต่ว่า evidence ที่เราเจอมันถูกหมดมันก็มันก็ไม่แฟร์แล้วนะ
ถูก เฮ้ย
เฮ้ยถูก
yes เว้ยเอาสักที
โอ้โห ไปคืนนี้ได้นอนแล้ว
Level up unlock โอ้
เฮ้ย
my
monitor sensor เฮ้ย motion sensor มันเซนเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว
ใครเคลื่อนไหว สวย
อืม
งั้นไว้เจอกันในคลิปต่อไปในการปลดล็อกบ้านต่อไปเล่นมาประมาณสิบรอบเพิ่งจะชนะ โอ้โห เกม อย่าง หมา